สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ KB Review นะคะ วันนี้เทคนิคดีๆ อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของเก้าอี้นั่นเองค่ะ เก้าอี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมีเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ทานข้าว เก้าอี้ นั่งตรงบาร์เก้าอี้นอกบ้านอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้เราจะมาพูดถึง item ที่เราน่าจะมีไว้ติดบ้านและทำให้บ้านเราอ่ะมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นค่ะ เอาง่ายๆเลยนะคะ เก้าอี้ตัวแรกที่เราจะแนะนำกันนะคะ เขาเรียกเก้าอี้ armchair ค่ะ armchair คือเก้าอี้ที่มันเป็นโซฟาแล้วมันมีที่พิงอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้มันมีออกมาแบบเยอะมากจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นแนววินเทจที่เราจะเห็นกันบ่อยๆ ที่ว่าจะแต่งกันตามร้านกาแฟหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วเก้าอี้พวกนี้เอามาไว้ในบ้านเนี่ยมา mix and match กันเนี่ยเพราะว่ามันโอเคนะมันสวยดีนะ แล้วก็มัน บางอย่างมันนั่งไม่สบาย อันนี้พูดตรงๆ มันได้ความสวย ยิ่งตอนนี้นะคะ ปัจจุบันนะคะ อย่างเงี้ย อยากจะบอกว่า armchair มันมีหลากหลายสี มันสามารถ สั่งบุได้ด้วยนะ ว่าเราอยากได้ผ้าแบบเนี้ยสีนี้อะไรอย่างเงี้ย มันหลากหลายมากขึ้นมากกว่าสมัยก่อนเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะว่ามันอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมาดูแบบที่2นะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยเขาเรียกเก้าอี้บาร์ ปัจจุบันนี้นะคะ บ้านเนี่ยหรือแม้กระทั่งในคอนโดเนี่ย เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันจะมีมุมมุมหนึ่งที่เราอะทำเป็น มุมบาร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันมีโต๊ะบาร์ปุ๊บเนี่ยค่ะ เราก็จะมีเก้าอี้บาร์ที่มันจะสูงๆหน่อย มุมเนี้ยเหมาะกับคนที่แบบชอบ drink นิดนึง หรือมุมเนี้ยเหมาะกับการแบบว่า นั่งทำงาน ร้านกาแฟเดี๋ยวนี้ก็มีหลายๆหลายๆที่นะคะที่มันจะมีมุมบาร์แม้กระทั่ง ร้านอาหารร้านสะดวกซื้อที่เขามีมุมให้เราทานของได้อะค่ะเขาก็จะใช้เก้าอี้บาร์เนี่ยแหละ แล้วโดยเฉพาะที่เป็นในคอนโดอะค่ะ เก้าอี้บาร์เนี่ยหรือโต๊ะบาร์ด้วยเนี่ยมันช่วยประหยัดมุมของการตั้งโต๊ะทานข้าวได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเก้าอี้บาร์สมัยนี้ค่ะมันมีเยอะแบบมันเยอะมากจริงๆ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะที่เพิ่มเสน่ห์ให้กับห้องให้กับบ้านได้ค่ะ อันที่3นะคะเรามาพูดถึงเรื่องของเก้าอี้ม้านั่ง อันนี้มันจะเป็นแบบว่าโต๊ะยาวๆ แล้วก็จะมีโต๊ะที่นั่งข้างๆเนี่ยด้านล่างเนี่ยยาวๆเหมือนกัน เหมาะกับการทำปาร์ตี้ เหมาะกับการที่มีเพื่อนเยอะแยะมากมายเนี่ย อันนี้เหมาะเลย แล้วเป็นการที่แบบว่าไปตั้งอยู่นอกบ้าน ตั้งริมสวน ตั้งอยู่ข้างสระว่ายน้ำ มันให้อารมณ์ของ ใกล้ชิดธรรมชาติได้อากาศดีๆอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราไปนั่งเนี่ยก็เลือกเวลาแล้วกันเนาะประเทศไทยเรารู้อยู่มันร้อนแหละแต่ถ้าเรานั่งตอนเย็นหรือช่วงเดือนแบบว่าหน้าหนาวเนี่ยซึ่งมันก็หนาวบ้างมันก็ไม่ได้ร้อนมากเนี่ย มันเป็นตัวเสริม option ที่ดีสำหรับทำปาร์ตี้นะคะอันนี้ก็มีหลากหลายแบบให้เลือกเช่นเดียวกันค่ะมาเรามาต่อด้วยเก้าอี้ bean bag ค่ะเป็นเก้าอี้ที่โซ่ รู้จักมันมาตั้งนานแล้วนะแต่ว่ามันเพิ่งมามีบทบาทในประเทศไทยเราเมื่อไม่กี่ปี จริงๆอ่ะตัวไอ้ถั่วถุงถั่วอะไรเนี่ยที่คนไทยเรียกกันเนี่ยนะมันเป็นเม็ดโฟมข้างในค่ะแล้วมันสามารถแบบว่าเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้อ่ะคือจริงๆโซ่ชอบนะเวลาดูหนังเนี่ยมันเด็ดมากนะเวลาเราพยายามบี้บี้มันอ่ะแล้วก็นอนลงไปอย่างเงี้ยแล้วดูหนังเนี่ยมันได้อารมณ์ได้อรรถรสมากนะคุณจะบอกให้ใครที่ไม่มีไปหาซื้อได้เลยเพราะตอนนี้ราคามันถูกลงกว่าเดิมเยอะมากนะคะคือมันมีให้เลือกเยอะมากแล้วมันมีรูปทรงให้เลือกเยอะเหมือนกันมันเป็น option หนึ่งที่ควรค่าที่จะไว้ในห้องนอนห้องดูหนังหรือว่าเอาไว้ที่คอนโดอย่างเงี้ย มันเป็น นอนสบายอะ่ะแล้วตอนนี้มันหาซื้อง่ายมากค่ะไม่ว่าจะเป็นที่ ห้างต่างๆหรือแม้กระทั่งร้านเฟอร์นิเจอร์เดี๋ยวนี้มีขายเกือบทุกที่แล้วค่ะก็ลองเอาไปเลือกสรรดูนะคะเราก็มาบอกเรื่องของการตกแต่งในไลฟ์สไตล์ของคุณแต่ว่าเราแค่แนะนำว่า มันมีเก้าอี้แบบไหนบ้างนะตอนนี้ที่มันสามารถเอาไป adapt กับตัวคุณได้ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะแต่เหมือนเดิมค่ะเรามีเสื้อมาแจกทั้งหมด10รางวัลนะคะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีสีเทาสีแดงด้วยแค่ง่ายๆนะคะแค่คุณกดแชร์คลิปนี้นะคะและแท็กเพื่อน2คนแคปมาไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะและทีมงานเราจะจับแจกทุกวันที่10 20และ30ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ